สวัสดีครับ มื้อนี้หลายปีแล้วที่บ่ได้กลับมาบ้านเจ้าของ บูรณะบ้าน กวาดเฮือน นี่แหละครับ คือบ้านผม หลายปีแล้วที่หนี หลายเดือนแล้วที่หนีไปอยู่นา หลายเดือนแล้วที่หนีไปอยู่นา กวาดบ้าน นี่ก็ที่นอนหมอนมุ้ง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ผ้าหอบผ้าห่ม ซิ้นเซิ้น ลำพอกลำโพง นี่ครับ โหย เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ เอาไปฟังหยังก็บ่ได้
บ่ ที่นอน นอนเล่นอยู่น่ะ บ่มันแก่
พ่อผมก็ถางป่า พาแม่มาเฮ็ดงาน ตกบ่ายก็พาลาวไปฉีดยุง ฆ่ายุงอีก นั่นคือสางน้ำผมครับ สางน้ำ มีแต่สางดอกครับ บ้านก็บ้านนี่แหละครับ แต่ว่ากระแสไฟถูกตัดแล้วล่ะ บ่มีคนอยู่ นั่นล่ะครับ สางน้ำผมนะ อยู่ในภาพนะ แล้วผมก็กวาดเฮือน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ